สวัสดีจ้ะ หนูแปรแรดมาประกวดนางคิดมาก คิดมากค่ะ มาเป็นกำลังใจให้หนูจ้ะ ขอให้เชียร์ ขอให้เชียร์หนูเด้อจ้ะ เว้าใส่สิล่ะ
จังเจ้า แต่งชุดแบบเนี้ย คิดว่าสิได้ที่หนึ่งอะ
เอา ก็นี่แล้ว ภาษามึงเนาะ
ต้องแต่งแบบกู
โอ้
เบิ่งนะ
ก็แต่งสิล่ะ
ชุดก็บ่สวย
ว่าตัวแดงอาลาดวันนี้บ่สวยจังได๋ ภาษาสิ
แดงซื่อๆ คันบ่แดงก็บ่มีหม่องเอา
เว้ย
มึงเบิ่งกูดูพุ่น มึงเบิ่งกูดู
ใส่
ครบทุกอย่าง
กูก็คือกันล่ะ
ครบทุกอย่าง
เนี่ย
ดูสิ เห็นบ่ ครบทุกอย่าง
ครบ
ดูสิ
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้ให้มาทะเลาะกันครับ คือเรามาประกวดครับ
โอ้ เขาก็แบบ เขาบอกว่าเขาสวยอ่ะ
เหรอ
เราสวยกว่า
อ๋อ แล้วหนูชื่ออะไรครับ
หนูใบใจกล้าค่ะ
เออ
โปรดติดตามแล้วเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้หนูใบใจกล้าด้วยค่ะ
อ๋อ คิดว่าสู้ได้ไหมเนี่ย สู้ได้ไหม
ก็คิดว่าจะสู้ได้
เหรอ โอเค
โอ้ย หมู่เจ้าสองคนแต่งตัวอิหยังกันเนี่ย เจ้าแต่งสีก็ยังเด็กน้อยเนาะ เจ้าคิดว่าเจ้าสิที่หนึ่งนี่ติ จังสีนะ แต่งตัวอิหยังก็ยังเด็กน้อย เอามาหยังนี่ คันหมู่เจ้าสิมารายการนี่สู้ข่อยบ่ได้จักคน
ก็ว่าสิได้ล่ะ จังแต่งมา
คันคิดว่าสิสู้ข่อยได้นะ
โอ้ย
เจ้าต้องผ่านข่อยได้อะ จังข่อยได้ที่หนึ่งรายการเนี่ย
โอ้ย
ข่อยแชมป์ 3-4 ปีแล้วรายการเนี่ย
ก็ว่า สู้ได้ล่ะ จังแต่งมาแบบนี้
แต่งทำไมนะ แต่งหยังก็ยังน้อย ใส่หยังนี่แว่นตานี่
เอ้า แว่นนี่ล่ะ แว่นตา
เอาคันว่าแบบนั้นโตก็สิปล้นเอาคะแนนทนแล้ว
ก็สิเอาเหรอเนาะ แต่งหยังก็เบอร์บ้างอลังการกับหมู่ตอนเนี่ย เฮ็ดหยังก็ได้อะ ต้องได้ที่หนึ่งเนี่ยฉันอะ พวกเธอบ่มีทางสู้อะ
เมินจะเถอะ
บ่มีทางสู้ดอก หมู่เจ้าสองคนเนี่ยบ่สู้ไผ เอามาหยังเนี่ย นี่หูกระต่ายมาหยังนี่ มันบ่แม่น
เอามาประกวดสิ
การแต่งตัวเขาก็ต้องทำให้มันครบ หนูเล่าไข่เป็ดมาแขวนคอทำไมเนี่ย
เอ้า เอาไปขายด้วยไง บนรายการค่ะ
ไม่สวยเลย
แผงละ 100 ค่ะ เวลาอยู่บนเวทีมีคนมาซื้อค่ะ ดูดิ เกาะอกด้วย
เสื้อผ้าหนูใบ เสื้อผ้าหนูแปรแอแลด เสื้อผ้าหนูใบใจกล้า ก็มีแต่ของราคาแพงๆ อันนี้ดูสินี่
จะเอามาโชว์อะไร
งามยางอยู่ติ
จะมาโชว์อะไร
จะมาหยังงามยาง
เจอกันบนเวทีค่ะ
ดูนี่
ฉันสวยกว่านี้ค่ะ
เอาหอดไข่เป็ดมาแขวนคอ
เอามาขายค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ฉันไปก่อนจ้า